ในอดีตหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมา โลกของเราได้เปลี่ยนแปลงแผ่นดินทวีปต่างๆไปอย่างมาก เช่นการเกิดมหาทวีป โดยมหาทวีปเป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มของทวีปที่เคยรวมตัวกันเป็นแผ่นดินขนาดใหญ่ อยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกของเรา ในอดีตของโลกใบนี้ แผ่นดินไม่ได้กระจัดกระจายอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ในบางช่วงทวีปทั้งหมดก็เคยรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวกัน หลายต่อหลายครั้งด้วยกัน แล้วแยกออกจากกันก็หลายครั้ง เราเรียกกระบวนการนี้ว่า การแยกแผ่นธรณีภาค ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกนั่นเองครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีก สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ จากประวัติศาสตร์และประวัติการกำเนิดมหาทวีปนั้น สามารถย้อนกลับไปในยุคก่อนได้ หนึ่งในมหาทวีปที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด นั่นคือพันเจีย ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อราวๆ ประมาณ สามร้อยสามสิบห้า ล้านปีก่อน อยู่ในช่วงยุคเพอร์เมียน และพันเจียก็ได้เริ่มแยกตัวออกจากกันในช่วงยุคจูราสสิก ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปีก่อนครับคุณผู้ฟัง ระยะเวลาผ่านไปนับร้อยล้านปี แผ่นดินก็ได้แยกจากกัน จนมหาสมุทรเข้ามาแทรกแซงพื้นที่ว่างนั้น และเกิดเป็นทวีปต่างๆมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับกระบวนการก่อตัวและการแยกตัวของมหาทวีป จะมีการเกิดการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งเกิดจากกระบวนการพาความร้อนครับ โดยกระบวนการนี้จะส่งผลให้แผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ เคลื่อนไปตามกระแสนำพาความร้อนไปเรื่อยๆ การทำให้เกิดความรวมตัวหรือแยกตัวของมหาทวีปในระยะเวลาหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมา ทำให้เกิดการรวมตัวหรือแยกตัวของมหาทวีปในระยะเวลาหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมา อาจจะก่อให้เกิดภูเขา ภูมิประเทศใหม่ๆ และการแยกตัวได้ จะทำให้เกิดทะเลหรือมหาสมุทรใหม่ๆกำเนิดขึ้นมาเช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างข้างต้นมหาทวีปพันเจีย เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆมหาทวีปที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โลกของเรา ก่อนหน้าพันเจียก็มีมหาทวีปอื่นๆ เช่น โรดิเนีย ที่เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านปีก่อน และโนวา ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านปีก่อนครับ ถ้าให้ไล่ไทม์ไลน์จริงๆ โลกของเราไม่เคยหยุดเคลื่อนไหวเลยแม้แต่วันเดียว แต่เราแค่ไม่รู้สึกตัว อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหลายร้อยล้านปี ถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นต้นครับ ในอนาคตข้างหน้าหลายคนตั้งข้อสงสัยว่า ในเมื่ออดีตทวีปเคยรวมตัวเป็นมหาทวีปมาแล้ว และแยกตัวออกเป็นทวีปต่างๆมากมาย ในอนาคตจะเป็นแบบนั้นหรือไม่ คำตอบคือเกิดขึ้นแน่นอนครับ โดยมหาทวีปในอนาคตมีการคาดการณ์จากนักวิทยาศาสตร์ว่า ทวีปต่างๆจะยังคงเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีวันหยุด และในอนาคตอาจเกิดทวีปใหม่ขึ้นได้ จนถึงขนาดที่ว่าชื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งไว้แล้ว ซึ่งเป็นชื่อที่สมมุติไว้ว่า ทวีปพันเจียโปรซิมา หรืออามาเซีย โดยมีการคาดการณ์ว่าทวีปใหม่อาจจะเกิดขึ้นในอีก สองร้อยห้าสิบ ล้านปีข้างหน้าครับ ซึ่งถ้าเทียบเวลาของมนุษย์เรา คือเวลาที่ยาวนานมากๆครับคุณผู้ฟัง ถ้าในอนาคตการกำเนิดมหาทวีป แน่นอนว่าจะส่งผลกระทบมากมายไม่มากก็น้อย การก่อตัวและการแยกตัวของมหาทวีปจะส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศอย่างแน่นอน สภาพธรณีวิทยา และสิ่งมีชีวิตในอดีต เช่น การเกิดภูเขาไฟลูกใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นหรือลดลง และการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต การแยกตัวของพันเจียเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่รวมตัวกันต้องแยกจากกันและเกิดวิวัฒนาการในรูปแบบที่แตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อม ดังนั้นสัตว์ที่สปีชีส์เดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะวิวัฒนาการไปแบบเดียวกัน ถ้าหากต้องแยกจากเผ่าพันธุ์และอยู่คนละที่ สิ่งแวดล้อมนั้นคนละขั้ว เขาก็จะวิวัฒนาการไปแตกต่างกันนั่นเองครับ หากทวีปต่างๆบนโลกมีการรวมตัวเป็นมหาทวีปในอนาคต ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในหลายด้านในเชิงสิ่งแวดล้อม ธรณีวิทยา และสิ่งมีชีวิตบนโลก ซึ่งสามารถสรุปผลกระทบหลักๆได้ดังต่อไปนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เมื่อทวีปรวมตัวกันเป็นมหาทวีปใหม่ พื้นที่ขนาดใหญ่ของแผ่นดินจะเข้ามาแทนที่มหาสมุทรทันที ซึ่งจะกลายเป็นพื้นที่กว้างขึ้นมหาศาล ผลที่ตามมาคือสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างพื้นที่ที่อยู่ภายในทวีป กับพื้นที่ริมชายฝั่ง โดยภายในทวีปอาจเกิดสภาพภูมิอากาศแห้งแล้ง คล้ายกับทะเลทราย โดยเฉพาะใจกลางทวีป เนื่องจากลมที่พัดมาจากมหาสมุทรจะไม่สามารถขึ้นถึงพื้นที่ภายในได้ ทำให้ปริมาณน้ำฝนลดลงอย่างมากครับ และพื้นที่ชายฝั่ง พื้นที่รอบมหาทวีปอาจมีสภาพอากาศชื้น เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากมหาสมุทรโดยตรง ทำให้กลายเป็นเขตร้อนชื้น ฝนตกบ่อย พายุเยอะได้ครับ ต่อมาคือผลกระทบทางธรณีภัยพิบัติ การรวมตัวของทวีปสามารถเพิ่มกิจกรรมของแผ่นดินไหว และภูเขาไฟได้สูงมากกว่าปกติ เนื่องจากแผ่นเปลือกโลกที่เคลื่อนที่เข้าหากันจะเกิดการชนกัน และดันกันขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะทำให้เกิดภูเขาสูงและแนวภูเขาใหม่ๆ กำเนิดขึ้นบนโลก ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนสำหรับการกำเนิดภูเขาใหม่ๆ คือเทือกเขาหิมาลัย ที่เกิดจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกอินเดียและยูเรเซียมาแล้วในอดีต กิจกรรมภูเขาไฟและแผ่นดินไหวจะเพิ่มมากขึ้นตามแนวขอบของแผ่นทวีปเคลื่อนตัวเข้าหากัน โดยจะมีช่องว่างให้กำเนิดปล่องภูเขาไฟใหม่ๆ และแน่นอนหากภูเขาไฟระเบิด สิ่งมีชีวิตก็คงอาศัยอยู่ยากในพื้นที่แถวนั้น ต่อมาคือการเปลี่ยนแปลงมหาสมุทรที่จะขยายตัวและหดตัว เมื่อเทียบกับทวีปต่างๆ หลังจากรวมตัวกันแล้ว พื้นที่ของมหาสมุทรจะถูกลดลง อาจจะเกิดมหาสมุทรใหม่ในบริเวณอื่นๆได้ ขณะเดียวกันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในกระแสน้ำในมหาสมุทรด้วย ซึ่งมีผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศทั่วโลกสูงมาก ทำให้สภาพภูมิอากาศแปรปรวนมากเช่นกันครับ โดยกระแสน้ำทะเลจะมีการเปลี่ยนแปลงกระแสน้ำในมหาสมุทร ส่งผลกระทบกระจายความร้อนทั่วโลก ทำให้อุณหภูมิของภูมิภาคต่างๆ เปลี่ยนแปลง รวมถึงการลดพื้นที่มหาสมุทรลง มหาสมุทรที่หดตัวอาจทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพในทะเลลดลงตามไปด้วย การไหลเวียนของสสารอาหารในมหาสมุทรอาจเปลี่ยนแปลงไปตามกระบวนการที่ปรับเปลี่ยน ผลกระทบที่สำคัญอีกอย่างคือผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตครับ การรวมตัวของทวีปจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแต่ละภูมิภาคอย่างมาก การสูญพันธุ์และวิวัฒนาการก็เช่นเดียวกัน สิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจจะไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ ทำให้เกิดการสูญพันธุ์มากขึ้น ขณะเดียวกัน สิ่งมีชีวิตอื่นๆ อาจจะวิวัฒนาการเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในสภาวะแวดล้อมใหม่ๆ ดังนั้นใครปรับตัวได้ก็ไปต่อนั่นเองครับ อีกอย่างที่ต้องคำนึงคือการย้ายถิ่นฐานของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่เคยถูกแยกจากกันด้วยมหาสมุทรอาจจะสามารถเคลื่อนไปมาระหว่างทวีปได้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์และความหลากหลายทางชีวภาพเพิ่มขึ้น จะเกิดการผสมผสานสปีชีส์ การกำเนิดสปีชีส์ใหม่ๆอย่างแน่นอนครับ และสิ่งที่เรากำลังศึกษาอย่างละเอียด คือผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ แม้ว่ามนุษย์อาจจะยังไม่ต้องเผชิญกับการรวมตัวของทวีปในช่วงเวลาที่ชีวิตของเราเองมี แต่การเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาและภูมิอากาศที่เกิดขึ้น ในกระบวนการนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ในหลายๆด้านอย่างแน่นอนและมากเลยทีเดียว เช่นการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ ประเทศที่อยู่ในพื้นที่ภายในของมหาทวีป อาจจะต้องเผชิญกับสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้น และการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ เนื่องจากปัจจัยด้านอากาศ และความแห้งแล้ง การย้ายถิ่นฐาน หากสภาพแวดล้อมไม่สามารถรับรองการดำรงชีวิตได้ มนุษย์อาจจะต้องย้ายถิ่นฐาน หรือปรับตัวเข้ากับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป โดยแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร การรวมตัวของมหาทวีปในอนาคต แน่นอนว่าจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านด้วยกัน ตั้งแต่สภาพภูมิอากาศ ธรณีพิบัติ และการเปลี่ยนแปลงของมหาสมุทร ตลอดจนผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและมนุษย์อย่างพวกเราด้วย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ในบนโลก และเผ่าพันธุ์ไหนสามารถปรับตัวอยู่รอดได้ ก็จะสามารถขึ้นมาครองโลกได้ในอนาคตเช่นเคย